ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์รับเปลี่ยนหม้อน้ำโดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดีมีปัญหาเชิญมาที่นี่ครับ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  วันนี้ก็มาเดินเที่ยววัด อิน เที่ยววัดอินครับเที่ยววัดอิน ก็ ว่างๆงานก็เลยมาเดินเที่ยว เดินเที่ยววัดอินครับ วัดอิน สมัยก่อนผมมาอยู่ที่นี่ มาที่นี่ ตรงนี้ก็ยังไม่เป็นอย่างนี้นะครับ ตอนนี้เจริญเยอะครับ วันนี้ไม่มีงานเลยมาไหว้พระครับ ไหว้พระขอพร เราเที่ยววัดอินทร์ครับ ไหว้หลวงพ่อโต ขอพร ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราเที่ยวไหว้หลวงพ่อโตครับ วัดอินทร์ ตอนนี้เจริญไปเยอะครับสมัยก่อน สมัยก่อนตรงนี้มาจะเป็นป่าช้าหมดนะครับตรงนี้ ตอนนี้สมัยก่อนแถวนี้จะเป็นป่าช้านะครับตรงนี้ สมัยก่อนผมมาเที่ยวเนี่ยจะมี เป็นป่าช้าที่ล้างป่าช้าไปแล้ว สมัยก่อน บริเวณตรงนี้เป็นป่าช้า จะมี ตอนนี้พัฒนาไปเยอะแล้วครับ มาสร้างหลวงพ่อโตขึ้นมา ในก่อนผมมาเที่ยวตรงนี้จะเป็นป่าช้าเนี่ย ตอนนี้จะเดินออกแล้วครับ อยู่ไหนไม่รู้เนี่ย นี่พาครอบครัวมาไหว้ หลวงพ่อโตครับ ตอนนี้พัฒนาเยอะครับพัฒนาเยอะ เดินออกแล้วครับเดินออกรอบนอกแล้ว ไหนล่ะอยู่ไหนกันหมดเลย ไปไหนกันหมดแล้วสมาชิก สมาชิกไปไหนกันหมดแล้ว
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะเด็กหญิง